วันนี้ เราจะมาดูกันว่า ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์นี้ในช่วงนี้ ดวงดาวพระอาทิตย์ จะย้ายในวันที่ 14 สิงหา ไปจนถึงวันที่ 14 กันยายน ในช่วงระยะนี้ชาวราศีสิงห์ เป็นช่วงที่ ท่าน จะคาดหวังอะไร ก็จะได้ดังสมใจคิด ส่วนมากจะเป็นเรื่องการงาน และการเงิน จะแลดูโดดเด่นจะทำอะไรก็ เป็นผลสำเร็จดี โอกาสดีๆก็จะมี เข้ามาหาท่าน จะมีคนเขา มาเอางานมาให้ช่วย ในช่วงนี้จะมีคนไว้ใจท่านมาก และจะมีคนคอยช่วยเหลือตัวเราอยู่ ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์ความ คิดความขยันในช่วงนี้รู้สึกว่า ตัวเราพร้อม ที่จะทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร ขอให้ท่านตั้งใจทำให้เต็มที่ เพราะงานจะนำเอาสิ่งดีๆมาให้ ในเมื่อท่านทำงานสำเร็จ จะมีคนชื่นชมท่านมาก และแลดูท่านเป็นคนโดดเด่น เป็นคนที่น่ารักน่าเชื่อถือมาก ถ้าท่านอยากจะทำอะไรให้รีบทำได้เลยในช่วงนี้ หรือจะเป็น ในด้านการค้าขายก็ให้รีบทำเลย จะมีหน้าร้านหรือจะวิ่ง รถขายก็ จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ ในด้านการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายได้ขึ้นมาอีก อาจจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาโดยที่ท่านยังไม่รู้เนื้อรู้ตัว ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง แต่ท่านก็อาจต้องออกเดินทางบ่อยครั้ง อาจจะออกไปนอกสถานที่ หรือ อาจจะไปต่างจังหวัดก็เป็นได้ ก็เพราะการหาเงินของท่านนี่แหละในช่วงนี้ ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์จะเหนื่อยหน่อย จะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีก แต่ก็ไม่เป็นไร ท่านก็จะทำสำเร็จตามที่วางแผนไว้ได้ ในด้านความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ท่านจะได้เจอกับความรักที่แท้จริงภายในเดือนนี้ คนที่เข้ามาจะมีทัศนนิสัยตรงกันอยู่ด้วย และจะอยู่ด้วยกันได้ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะรักกันมากขึ้น และคอยเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันสำหรับในด้านสุขภาพ ก็ต้องคอยระมัดระวัง อาจจะมีปากมีเถียงกัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ต้องใจเย็นๆกันเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่ง ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์อย่าเพิ่งท้อแท้หรือเบื่อหน่าย เราจะต้องหันมาสู้กับชีวิต และต่อไปก็จะดีขึ้นเองสำหรับในด้านโชคลาภก็มีบ้างไม่มากนัก ท่านยังคงได้ราบเล็กๆน้อยๆไปก่อน แต่พอถึงเดือนกันยายน ท่านจะมีโชคลาภก้อนโต ท่านอาจจะได้มาจากพี่น้อง หรือเพื่อนฝูง และอีกอย่างหนึ่ง หรือจะเป็นเจ้านายเก่า จะนำเอามาให้เราก็ได้ ในด้านเคราะห์อาจจะมีบ้าง ให้คอยระวังภัยอันตรายรอบๆตัว อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ให้ท่านใส่บาตรทำทานปล่อยสัตว์น้ำสัตว์บก จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านสำหรับท่านที่อยู่ในราศีสิงห์ให้คอยระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนอีกด้วยสำหรับคลิปนี้ท่านฟังแล้ว ถ้าหากว่ามีความพอใจก็ช่วยกดติดตามไว้ ผมมีคลิปใหม่ๆก็จะมาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ